ครับ ดูใครจะกินก่อนใครนะครับแม่ขันไม่ยอมกินก่อนนะครับผมรอลูกด้วยนะดูครับ นี่คือความห่วงใยแท้จริงของแม่ขันกับลูกนะฮะ ไม่ยอมกินก่อนลูกเลยนะครับดูครับ ดูลูกพายเรามาถึงจะทำยังไงจะกินหรือเปล่า ไม่มีเหลือครับดูครับโอ้โห รอให้ลูกมาถึงค่อยกินนะครับอือหือ ต้องระวังให้ตลอดนะครับ แม้แต่ในน้ำก็ยังระวังให้นะฮะโอ้โหสุดยอดจริง ความรักของแม่มีแต่ลูก ดูครับ นี่ มองซ้ายมองขวาหันหน้าหันหลังนะครับ ระวังให้ตลอดเลยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับโอ้โหมาดูกันนะครับผมว่า <laughs> ดูช้างเผือกนะฮะ งานเข้าซะแล้วนะครับ ลูกๆของเรางานเข้าซะแล้ว เหลือแต่ลูกกระตาเลยทีเดียวนะครับอือ แล้วก็แห้งด้วยนะฮะตอนนี้ เล่นเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานไม่ได้ออก นะครับไม่ได้เข้าบ้านนะครับผม เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับก็เลยไม่ได้เข้าบ้านนะครับผม งานเข้าทั้งสองเชือกเลยนะครับ ออกมาแล้วครับผม ช้างเผือกออกจากป่ามาแล้วนะครับ มาเร็วกินข้าวเร็วกินข้าวเร็วเร็วเร็วมาพี่มาพี่ กินข้าวเร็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 ว นี่ครับตื่นเช้ามาก็มีกองข้าวนะฮะ นี่ข้าวที่เหลือนะครับ ที่เรากินเมื่อคืนไม่หมดนะครับคุณ พ่อคุณแม่นะครับเจองานด้วยนะครับ งานขาวดำแล้วก็ให้มาเยอะเลย ครับก็ให้มี ให้มาเผื่อน้องช้างเราด้วยนะครับ อีสานเราใจดีมากนะครับ นะครับ ดูใครจะกินก่อนใครนะครับแม่ขันไม่ยอมกินก่อนนะครับผมรอลูกด้วยนะดูครับ นี่คือความห่วงใยแท้จริงของแม่ขันกับลูกนะฮะ ไม่ยอมกินก่อนลูกเลยนะครับดูครับ ดูลูกพายเรามาถึงจะทำยังไงจะกินหรือเปล่า ไม่มีเหลือครับดูครับโอ้โห รอให้ลูกมาถึงค่อยกินนะครับอือ ดูครับกินได้หรือยังนู่นนู่นดูดูครับป้อนลูกด้วยนะฮะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นแม่ขัน ดูครับให้ลูกกินเยอะกว่านะครับ ดู คุณลูกก็จริงๆเลยนะครับดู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 มือคุณลูกนะครับ รีบเอาเลยนะฮะ <laughs> เรื่องกินนี่ไม่ต้องห่วงนะครับคุณลูกนี่ คุณแม่ก็ ใจเย็นนะครับผมให้ลูกได้กินก่อนนะโอ้โห รักมากห่วงมาก ดูการกินของเขานะครับทั้งสองเชือกนะฮะโอ้โห เป็นความประทับใจมากๆสำหรับแม่กับลูกนะฮะ ดู <laughs> หมุนไปไหนอีก แน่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 แม่ขันจะเหยียบเขา ลูกกำลังกินอยู่นะลูก มีการระวังให้ด้วยนะครับ ระวังให้ลูกด้วยนะครับผมนี่ มองซ้ายมองขวานะครับเวลากิน ห้ามมีใครมาแตะต้องห้ามมีใคร มาโดนตัวของลูกชายของฉันนะ ดูครับต้องไประวังด้านท้ายด้วยด้านหลังด้วยหืม แม่ขันเอ้ยแม่ขัน แล้วจะมีใครมาทำอะไรอยู่ที่นี่ โอ้โห จะเหลือเกินจริงๆแม่ขันเรา แน่นอนจริงๆ สุดยอดแน่นอนมาก ความเป็นแม่ยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทร สุดยอดสุดยอดประเทศไทยนะฮะ นี่ครับหันมาอีกทีหมดซะแล้ว <laughs> รู้จักมงคลน้อยเกินไป <laughs> เรื่องกินไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้ว ลูกมงคลน้อย จะไปไหนแม่ขันดูดูเขากำลังกินอยู่เนาะ ตะเวนตรวจอยู่นั่นแหละ นะครับ เอาเข้าไปเอาเข้าไป เดี๋ยวเราก็จะพาน้องช้างของเราไปอาบน้ำกันนะครับผมช่วงเช้าๆวันนี้ อากาศก็อึมครึมอยู่นะครับก็ เหมือนฝนจะตกอีกแต่ก็ยังไม่ตกนะครับ วันนี้ก็ขอให้ ราบรื่นด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ถ้าช่วงบ่ายก็โอเคอยู่เนาะ ช่วงเช้านี้ยังไงก็ขอให้ ฟ้าเปิดแล้วกัน มีเวลา เยอะอยู่นะครับช่วงเช้าแต่ช่วง เย็นนี่เวลาน้อย ไปแล้วนะครับผม กำลังจะไปอาบน้ำกันนะครับผม ลงน้ำที่เดิมนะครับวันนี้ เหมือนเมื่อวานนะครับ ลิงคือมาถอดเสื้อแล้ว ถอดเสื้อไว้มันจึง มึงมีเสือนุ่งอยู่บ่ ข้างแม่ขึ้นเละใช่ปะ ขึ้นปองไม้เด้อ ขึ้นปองพุ่น มุม มองกอไผ่ นอนลงหันละนอนไกลๆกันนั่นละ น้ำมันตื้นน้ำมันตื้น ขึ้นเอาขึ้นเอา บ่ขึ้นบ่แล้วดอกให้มัน ต้องถูทั้งเทิงก่อน ดูครับแม่ขันนี่ห่วงกันจริงห่วงกันจังนะไม่ยอมลงไปกับลูกชายอีกด้วยนะฮะต้องหันหน้ามา เข้าฝั่งที่ควานหลายยืนนะฮะกลัวจะมีหมามา กัดลูกหรือเปล่า ต้องระวังให้ตลอดนะครับ แม้แต่ในน้ำก็ยังระวังให้นะฮะโอ้โหสุดยอดจริง ความรักของแม่มีแต่ลูก ดูครับ นี่ มองซ้ายมองขวาหันหน้าหันหลังนะครับ ระวังให้ตลอดเลยเนี่ย ต้องดูให้ละเอียดนะครับแม่ขัน อะไรจะขนาดนั้น ก็มีลูกๆระวังให้อยู่แล้วแม่ขันเอ้ย ก็มีควานอยู่ ทำไมต้องระวังให้ถึงขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ถอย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 แม่ขันถอยก่อนเออนอนลงไป ถอยอีกถอยอีก เอิ้น ก็ถูไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนดินเหนียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นดินทราย ปะปนอยู่เยอะ ก็เลยล้างง่ายหน่อย ถ้าเป็นดินเหนียวนี่งานเข้าแน่นอน <laughs> อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นเข้าบ้านกัน ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเด้อ ทางขึ้นต้องไปขึ้นตรงที่ใหม่ละนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับ ยักษ์ใหญ่ของเรา ลงมาขึ้นลงสองครั้งเองนะฮะดูฝั่งนะครับผม นี่เละเป็นโจ๊กเลย โอ้โหนู่น ถึงว่าแม่ขันมองดูตลอดนะครับก็มีลูกหมา <laughs> ก็มีหมามา เฝ้าดูอยู่นะครับผม ครับเกือบเสร็จแล้วนะครับผม ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมโอ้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  อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม คอยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อนสวัสดีครับ ครับก่อนเร็วมงคลครับก่อน bye bye ด้วย bye bye ด้วย bye bye ด้วย <laughs> เก่งมาก